โรงเรียนซับน้อยเหนือวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ สองห้าหก หมู่ หนึ่ง ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยหก คน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวนิรมนฤกษ์ดี ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายกิติศักดิ์แสนอ้วน รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนซับน้อยเหนือวิทยาคม มีการเสริมสร้างทักษะอนาคต ด้านทักษะสารสนเทศ สื่อ เทคโนโลยี ทักษะความรู้ความเข้าใจข้อมูล Information Literacy ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้เกมเป็นฐาน Games Based Learning ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามสิบ คน ด้วยการนำนวัตกรรม SNW Model ไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง จัดการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมทักษะสารสนเทศ สื่อ เทคโนโลยี สอง ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับทักษะสารสนเทศ สื่อ เทคโนโลยี ทักษะความรู้ความเข้าใจข้อมูล สาม ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับแนวคิด ทฤษฎี หลักการที่สำคัญในการออกแบบผลงาน สี่ ใช้กระบวนการกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เข้ามาช่วยในการระดมความคิดแลกเปลี่ยนความรู้ ในการสร้างรูปแบบนวัตกรรมการส่งเสริมทักษะความรู้ความเข้าใจข้อมูล Information Literacy ได้เป็นนวัตกรรม SNW Model ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ เพื่อนำไปใช้ในห้องเรียน โดยมีขั้นตอนการดำเนินกิจกรรม ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง S Setup ดำเนินกิจกรรมโดยการตั้งคำถาม เพื่อกระตุ้นความคิดของผู้เรียน เช่น ในแต่ละวัน ผู้เรียนใช้อินเทอร์เน็ตในการทำสิ่งใดบ้าง มีความปลอดภัยหรือไม่อย่างไร และมีการนำเสนอข่าวสารที่เกิดขึ้นจริงในสังคม เป็นภัยใกล้ตัวผู้เรียนที่เกิดจากการใช้อินเทอร์เน็ตหรือเทคโนโลยี และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้สอนและผู้เรียน ขั้นตอนที่ สอง N Nature ดำเนินกิจกรรมโดยการจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามบริบทหรือความสนใจของผู้เรียน ได้แก่ การเล่นบอร์ดเกมโดมิโน เอ็ม ไอ แอล ซึ่งเป็นบอร์ดเกมที่ให้ผู้เรียนได้มีการวิเคราะห์ สถานการณ์เกี่ยวกับการรักษาข้อมูลส่วนตัว Privacy Management การใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม Digital Empathy การจัดสรรเวลาหน้าจอ Screen Time Management และการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง Digital Citizen Identity ซึ่งเป็นองค์ประกอบในทักษะความรู้ความเข้าใจข้อมูล Information Literacy ในทักษะที่ สอง ทักษะสารสนเทศ สื่อ เทคโนโลยี ขั้นตอนที่ สาม W Workshop ผู้เรียนปฏิบัติกิจกรรมทุกกิจกรรม โดยมีผู้สอนเป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำ ช่วยเหลือ จนกิจกรรมสำเร็จลุล่วง จนเกิดเป็นผลลัพธ์การเรียนรู้ ประเมินผลการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการนิเทศ กำกับ ติดตาม รูปแบบการนิเทศภายใน และนำผลการประเมินและข้อเสนอแนะที่ได้รับจากการนิเทศ มาปรับปรุงแก้ไข และนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้กับห้องเรียนอื่นต่อไป ผลการดำเนินการ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น สามารถแยกแยะข้อมูลจริงและเท็จ สามารถบริหารการจัดการข้อมูล การแชร์ข้อมูลเพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัว ทั้งของตนเองและผู้อื่น และเคารพในสิทธิและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นบนโลกออนไลน์ มีความตระหนักในการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย ผลลัพธ์ของผู้เรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งจำนวน สามสิบ คน มีผลการประเมินตามกรอบทักษะความรู้ความเข้าใจข้อมูล ผ่านเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดร้อยละ หนึ่งร้อย การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ มีการเผยแพร่การดำเนินกิจกรรมในการประชุมประจำเดือนของครู และบุคลากรทางการศึกษา เผยแพร่การดำเนินกิจกรรมในเพจ Facebook โรงเรียนซับน้อยเหนือวิทยาคม และได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สาม ดาว